สำหรับชื่อโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรีนะคะ เมื่อก่อนนี้บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ โรงเรียนนี้อยู่ที่ไหน จะไปยังไง เดินทางไกลไหม แล้วเราจะมีการเรียนการสอนอย่างไร ตอนเข้ามาดูโรงเรียนครั้งแรก ก็รู้สึกตกใจนิดนึงว่า เอ๊ะ เราจะเรียนตรงไหนกัน เพราะว่าตอนที่เข้ามาครั้งแรก ยังไม่มีโรงเรียนเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนเหมือนทุกวันนี้ ก็จะมีเพียงอาคารชั่วคราวเป็นอาคารไม้เก่าๆ ทาด้วยสีเขียว ไม่มีถนน ไม่มีคอนกรีต มีแต่ดินลูกรังสีแดงๆ ท่านผอ.สำเนาโพทอง ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ทุ่มเทกับการจัดตั้งโรงเรียนนี้มาก พูดง่ายๆตั้งแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นป่า ถางป่าจนณปัจจุบันสร้างโรงเรียนได้ใหญ่โตและสวยงามขนาดนี้ มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่เคยพูดทิ้งไว้ว่าถ้ามีโอกาสจะกลับมาพัฒนาโรงเรียนนี้ และในวันนี้ก็เป็นไปอย่างที่พูดไว้ โดยการกลับมาเป็นครู สั่งสอนรุ่นน้อง สั่งสอนลูกศิษย์ และช่วยพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ ให้ ประสบความสำเร็จ